รมณ์นะ การกระทบกันเนี่ย อายตนะภายในหกภายนอกหกกระทบกัน เรียกมันยาว พระเจ้าก็เลยเรียกสั้นๆว่า สลายตนะ เรียกคำเดียว ดังนั้นเวลาพูดว่าสลายตนะให้เราทราบว่ามันคือ อายตนะภายในหกภายนอกหกที่มากระทบกัน แล้วจะเกิดเป็น ผัสสะ เกิดเป็นสัมผัสทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ซึ่งทุกคนที่นั่งในที่นี้มีไหมมีใครจะนับถือศาสนาอะไรมีเหมือนเราไหม ใครจะเป็นคนตระกูลสูงมีไหม ตระกูลต่ำมีไหมคนจนมีไหมคนรวยมีเหมือนเราใช่ไหมฝรั่งมีเหมือนเราไหมชาติตระกูลใดนับถืออะไรก็มีเหมือนกันใช่ไหม นี่เป็นมาตรฐานกลางที่พระพุทธเจ้ากำลังบัญญัติออกมาเพื่อให้สัตว์โลกเนี่ยเข้าใจถึงความจริงตรงนี้ <coughs> ทีนี้เมื่อเราสาวต่อไป เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ นะ สลายตนะเป็นธรรมอันเป็นเหตุ ผัสสะเป็น